สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม brotato นะฮะ วันนี้ก็เราไปสุ่มกันก่อนเลยครับ โอเค ตัวเราที่สุ่มมาได้มาก็คือตัวนี้ครับ Renegade วันนี้ผมไปไวหน่อยนะ <laughs> เปิดคลิปสไวเชียวแหม Renegade นะครับ จะบวก2 projectile นะ แต่คำว่า2 projectile ของเขาเนี่ยก็คือทำให้ปืนที่ยิงออกไปเนี่ยมีกระสุนเพิ่มขึ้น อีก 2 นัดนะครับ จากปกติยิงออกนัดเดียวก็จะยิงเพิ่มเป็น 3 นัดนะฮะ บวก 10 damage ทุกๆ item tier 1 item tier 1ก็คือ item สีดำนะครับ ไม่ใช่อาวุธนะ เป็น item นะครับ ก็จะซื้อไปก็จะบวก 10 damage เลย ส่วนลบ 400% damage เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นลดตรงไหนนะ เพราะว่าผมไปลองเล่นดูแล้วเหมือนจะไม่ใช่ตรงนี้ แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยลบ 50% ความ <laughs> อันเนี้ยโหดอยู่ว่ายิงโดนบ้างไม่โดนบ้าง แต่ลูกกระสุนเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวที่เป็นปัญหาจริงๆก็คือ เปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้เนี่ยจะ reduct ก็คือสตาร์ทเลยลบ 80% ไปเลย ลบ 80% ก็คือแบบ ก็สตาร์ทมาเปอร์เซ็นต์ damage เราติดลบ 80 คืออันเนี้ยโหดสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ อาวุธที่จะใช้เนี่ยผมจะขอ แรงๆไปเลยนั่นก็คือ laser gun ครับ ส่วนความยากเนี่ยเดี๋ยวผมขอเป็น กลางๆแล้วกัน 2 ก <laughs> ลางๆ 2 เพราะอะไร มันไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีนะครับ ที่แบบยิงออกมาแล้ว เนี่ยยิงออกมาเหมือนคล้ายๆลูกซองเลยนะอุ้ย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  ประเด็นคือเราต้องซื้ออาวุธ tier 1ให้มากที่สุดแล้วก็อาวุธ tier 1มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะว่านี่อาวุธ tier 1เอ้ยไม่ใช่อาวุธ ผมพูดผิดไอ item tier 1นะดูดิ มันก็จะแบบบวกบวกลบลบบวกบวกลบลบอยู่เงี้ย มันถูกก็จริงใช่ แต่ทีเนี้ยคุณสมบัติเรามันจะไม่เสถียรแต่มันจะได้เปอร์เซ็นต์ damage ที่แบบสุดโต่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ damage 79 79ไม่รู้มันลดได้ไง เดี๋ยวเราเอาปืนก่อนนะ เนี่ย item tier 1ดูถ้าปืนจะ ก็ว่าปืนจะไม่ได้ละอยู่นี่ เดี๋ยวซื้ออันนี้นะครับ แล้วก็ คือมันซื้อได้หมดอะซื้อได้หมด ไอ้ที่มีสัญลักษณ์ตัวเนี้ย ไอ้หัวของตัว Renegade เนี่ยครับ จะลบ 10% damage นะ พอลบ 10% เอ้ย มันได้ 10% แต่มัน reduct ขึ้นมา reduct <laughs> บอกไงดีเนี่ย มันจะได้ มันลดเปอร์เซ็นต์ damage ที่เราจะได้ 80% นั่นหมายถึง เพิ่มขึ้น 10 ก็จริง แต่มันลด8 80 มันก็จะได้แค่ 2% นะ 2% ลดทีละ 2 เมื่อกี้79หรือ 77 นะครับ โหดมาก ไป เพราะฉะนั้นอาวุธเราก็เลยต้องแรงไว้ก่อนนะ ขอแรงไว้ก่อน ตอนแรกผมก็ เอ้ย เอาลูกซองดีไหม แต่ลูกซองมันเบาอยู่แล้ว แล้วแบบอยู่ดีก็ลด damage ไปอีก มันก็เบาไปใหญ่นะ แต่ผมว่ามันน่าสนุกดีนะ แบบลูกกระสุนมันน่าจะออกมาแบบเยอะมากๆอ่ะ แล้วก็ความแม่นยำนี่ <laughs> ลดอีก 50% ผมนี่งงเลย เอ้ย แต่ก็แปลกดีครับ ดูดิตังค์มีแค่30 บาท เอา speed มาก่อนแล้วกัน แล้วก็เอา reload ทีนึง เอา speed มาอีกครับ แล้วก็เอาลดราคามา แล้วก็ล็อกเลเซอร์กัน ปะโถ ปึ๊บ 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 โอเค ไปก่อนแล้วกัน ลูกสามทำไมจนเงี้ย ปืนมันยิงช้า อันนี้ต้องยอมรับว่าปืนยิงค่อนข้างช้านะครับ แต่เราต้องเอาความแรงมาก่อนไง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ damage เราถูกลบมาเยอะมากเลยนะครับ ปกติ laser gun เนี่ยเรายิงได้ 40 เลยนะฮะ คือ 40 เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากนะ บึ้ม โอ้ย ดีมันไม่ลดเปอร์เซ็นต์ดาม ไอเปอร์เซ็นต์ attack speed ด้วยอ่ะ งั้นผมร้องไห้แน่ๆเลย 70 ออกมาอีก แล้วก็ range damage มา แล้วก็ laser gun มา แล้วก็เมื่อกี้มันแพงขึ้นปะ 25 3 ไม่พอเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เอานี้มาล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็ reload 1ที แล้วก็ไปกันต่อฮะ ปึ๊บ 11 ละ damage ดูยิงมั่วซะด้วย แล้วก็ reload ช้าซะด้วย ยิงมั่วมันยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดน นี่ อุ้ย โดนไปหนึ่งที คือผมต้อง <laughs> เก็บนะ ต้องเก็บอะ ไม่เก็บไม่ได้ เพราะจนมากเลยครับ ต้องเข้าไปยิงใกล้ๆนะ อารมณ์เหมือนแบบยิงลูกซองเลยอะ ตอนนี้เลือด โอ้โห เลือดมีอยู่แค่นี้ด้วย เอามา แล้วก็เอาอันนี้มา อันนี้มา reload หนึ่งที มีรีโมเวอร์ คลิกฮาเวด ยังไม่เอา ไปก่อนดีกว่าฮะ ขอเป็นปืนครบ6กระบอกก่อนนะ โอ้โห มันก็ โอ้ย โอ้ย ยิงไม่โดน นี่ ไม่รู้ว่าอาวุธผมจะอัพเป็น tier 2ได้ไหมนะ เพราะว่ามันบอกว่าเป็น item เนาะ ไม่น่าจะรวมอาวุธนะครับ หรือว่ารวม โอ้ ได้อยู่ อุ๊ย อุ๊ย โดน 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 วิ่งช้า วิ่งช้าเหรอ เราวิ่งช้าปะ โอ้ ดีนะ มีผลไม้ออกมา เอา ลองดูนะ ผมซื้อ 12 นะ 12 12 8 9 16 น่าจะได้แค่ 3 3หน่อยๆถึง4นะครับ ลองดูนะ มันต้องเป็น66โอ้โหไม่67เองวะ น้อยจัง เรื่องนี้มาแล้วก็ laser gun มาอีกหนึ่งแล้วก็ reload หนึ่งทีแล้วก็ laser gun มาอีกหนึ่งครบแล้วแล้วก็ reload อีกหนึ่งทีเอาไม่เอาละไป ไม่มีตังค์ reload อ่ะตอนนี้จนมากเลยโอ้โหเอ้ยใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ตอนนี้ damage อยู่ที่17เหรอมาไงอ่ะ17ทำไมมันยิงไม่เท่ากันอ่ะ มี12ด้วยดูดิ หรือว่าอ๋อ defense แต่ละตัวละครแน่เลย บึ้มบึ้มบึ้ม ทนหน่อยครับอดทนหน่อย attack speed มาก่อนค่อยว่ากันนะฮะ ดีนะมันไม่มีข้อไอเนี่ย ข้อเสียแบบว่าถ้าสมมติไม่ใช้ item tier 1จะติดลบ damage 10% อะไรพวกเนี้ย ผมนี่ร้องไห้เลยนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ engineer ไม่เอา melee damage ปุ๊บ เอา attack speed มาหยอดแล้วกันแล้วก็ reload หนึ่งทีเอา crown มา reload อีกหนึ่งทีแล้วก็ล็อกนี้ไว้ ถ้าผมซื้อ laser gun จะลดไหม ปุ๊บไม่ลดแสดงว่าไม่เกี่ยวปะต่อนะครับ โอ้โหดูดิ <laughs> คือปืน6กระบอกยิงไปที่เอเลี่ยนตัวเดียวอ่ะ <laughs> แล้วตัวมันจะไม่ยิงตัวอื่นเลยเหรอ <laughs> wave ที่7ครับ damage สูงสุดอยู่ที่22นะ ต้องเก็บให้หมดนะเก็บให้หมดเก็บหมด ฝืนนิดนึงฝืนนิดนึงตอนนี้ผมไม่มีอะไรมารีเลือดเลย ค่าลงค่า luck ก็ไม่มี ที่ผมซื้อคาวซื้อมงกุฎมาเนี่ยเพื่อให้มันเพิ่มค่า harvest นะครับ คาวเนี่ยมีผลเพิ่มค่า harvest 8% ในทุกๆ wave นะ ทุกๆจบ wave นะครับเอาเมื่อกี้ก็ไม่ยิง นี่ผมเล่น Danger เท่าไหร่นะ Danger 2เนาะกลางๆครับกลางๆ ได้อยู่กลางๆ Armor 3โอ้ Armor มาแล้วเว้ย แล้วก็นี้มาแล้วก็ Range มันลด speed กันอีกแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรมาลด speed ผมว่าผมอ๋อตัวนี้เอง ผมว่าซื้อมา6แล้วนะ speed อะ Engineer Harvest โอ้โห Rocket Launcher 17 18 เล่นไหมต้องถามว่าเล่นหรือเปล่า เอาสิครับล็อกไว้นะฮะแล้วก็เอา Attack Speed มาแล้วก็ reload สักที Laser Gun Combine ซื้อมาแล้วก็ ไปกันต่อฮะ wave ที่8แล้วครับ <coughs> โอ้โห ตอนนี้ยังเดินช้าๆอยู่เลยผม อยากได้ไวกว่านี้ ของที่เพิ่ม speed เนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ปึ๊บปึ๊บหลบดิหลบดิหลบดิจิตอลดิจิตอลเนี่ยเคยเห็นไหม ถ้าคนที่รู้จักนี่คือเราไม่เด็กกันแล้วนะ <laughs> เราไม่เด็กกันแล้ว ชึบชึบชึบ ปึ๊บ คนที่เก็บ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  เข้าไปเก็บเข้าไปเก็บ ความเร็วการยิงปืนก็ จะว่าไงดีมันทดแทนกันได้อยู่นะ เพราะเรามี6กระบอกนะ6กระบอกมันก็เลยดูไวขึ้นนะ200โอ้โหตัง เอาคริมาแล้วกัน แล้วก็ รวมนี่ launcher ล็อกตัวนี้ไว้แล้วก็ ถ้าซื้อมาเนี่ยมันจะติดลบทั้ง harvest ทั้ง อ๋อ ผมไม่ได้ซื้อของเพิ่ม harvest เลยมันก็เลยยังเป็นศูนย์อยู่นะ พูดถึงก็ใช่เลย ระวังด้วยนะครับถ้าสมมติ harvest เราติดลบมันจะลบไปเรื่อยๆนะ เอานี้มาแล้วก็ หมดละไปกันต่อฮะ ผมอยากรู้ว่าบาซูก้าผมจะออกทีละ3ลูกป่ะ3จริงด้วย เว้ยดีว่ะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันระเบิด3ลูก เอ้ยดีอ่ะ ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย <laughs> ความรู้ใหม่ <coughs> ขอโทษนะ <coughs> ความรู้ใหม่ รู้งี้ซื้อไอ้นี่ด้วยดีกว่ามีไหมเนาะ nuclear launcher จะใส่ให้มันเลย <laughs> แหม เนาะเว้ย เสียอย่างเดียวที่ค่า damage เรายังติดลบอยู่นะครับเราต้องซื้อเราต้องรวยกว่านี้ไงประเด็นอะ22บึ้ม บึ้มบึ้มแต่น่าจะผ่านนะผมเล่น Danger 2เล่น Danger ระดับกลางๆกลางๆ <laughs> วันนี้5 Danger กลางผมคือ2บางทีผมก็อยากจะเล่นเกมแบบสนุกสนุกเอามาแบบไม่ใช่ดิต้องบอกว่าอยากเล่นเกมง่ายๆเอามาแบบว่า บันเทิงเริงใจบ้างนะครับ อ่ะหาเวท8มาหยิบมาก่อนนะ8 8 64แต่เหลือ60แล้วก็เอา ซื้อมา max HP ผมมีแค่34เองเหรอน้อยจัง เอาซื้อมาหน่อย แล้วก็ซื้อไอ้นี่มา ปึ๊บ ไอ้นี่มาแล้วก็ อันนี้ max HP มันจะมีเอามาด้วยแล้วกัน แล้วก็โห-5 speed 3 armor 5 6 7 8ไอเนี้ยน่าสนใจแต่มันลบ speed เยอะจังเลย ไม่เอาดีกว่าหรือว่าเอาไม่เอาเอาไม่เอา เอามาแล้วกันไป ทำไมผม ให้ความสำคัญระหว่างไอ้ Max HP กับ speed นะ <laughs> มันลบตั้ง5นะฮะ มันลบ5เลยนะ แล้วแบบดูดิขนาดเราวิ่งปกติเรายังหลบไม่พ้นนะ <laughs> ส่วนตัวผมจะชอบ speed นะครับ ก็คือจะไว้สักประมาณ 20 นะ 15 ถึง 20 หรืออย่างไม่มีเลยก็ขอสัก 9 10 ก็ยังดีนะ เว้ยดีว่ะ บึมบึมบึมตอนนี้ damage สูงสุดอยู่ที่ 64 นะครับ cri มี cri 20 ด้วย ตอนนี้ wave ที่ 10 แล้วนะ เอ้าเราผ่าน wave ที่ 9 มาแล้วเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ speed เราก็น้อยนะ ยังไม่ได้ซื้อของเพิ่ม speed เลยนะครับ ปึ๊บ ชึบชึบ ดูดมาก่อน ดูด ดูด ดูดมา ดูดมา สงสัยต้องเดินไปทางเดียวละ เอ้า armor อีก 3 มา อันนี้มา อันนี้มา damage range 84 เอานี้มาแล้วกันนะครับเหลือ57 แล้วนะ โอ้โห มันติดลบอะไรเยอะแยะมากมาย reload อีกหนึ่งที เอาล็อกป้อม heal ไว้ฮะ แล้วก็ ตอนนี้เรามีของ tier 1น้อยมากเลยนะ ไปกันต่อฮะ ไม่ตาย ตายไหมตายไหม ไม่รู้ผมซื้อ knockback มานะ คืออย่างน้อยก็ทำมันกระเด็นได้อะ ปึ๊มปึ๊มปึ๊มอ้าว วิ่งไปชนมันเฉยเลย ดีแล้วครับที่เรา <laughs> อะ <laughs> ที่ผมไม่ได้เล่น Danger 3 นะ ผมคิดว่า Danger 3 เนี่ยผมไม่น่ารอดนะ เพราะว่า damage ผมมันน้อยมากนะ ตอนนี้ wave ที่ 11 แล้ว damage ผมยังไม่ขึ้น 100 เลยนะ ดูดิ ยังอยู่ที่หัก 50 กว่าๆอยู่เลย แล้วก็ยิงช้ามากๆเลยนะ ก็อาจ จะหัวร้อนแทนที่จะได้ลงคลิปนะ <laughs> ผมเน้นความบันเทิงอยู่แล้ว บันเทิง ตอนนี้ก็เงินเดือนออกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองหาเกมใหม่ๆมาเล่นดูนะครับ ใครมีเกมไหนแนะนำก็แจ้งได้นะฮะ ถ้าสมมติมันไม่ใช่เกมที่เป็นการมองมุมมองที่1นะ ผมเล่นได้หมดอะ ยกเว้นมุมมองที่1ไม่ใช่ว่าแอนตี้นะครับ คือประเด็นว่ามันเวียนหัวจริงๆนะ มันเวียนหัวจริงๆ ก็เลย เลือกนิดนึง ไม่มีอะไรเพิ่ม speed เลยอะไปกันต่อ โอ้ย เจอบอสด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ Danger 2เหรอ มันอัปเดตมาเหรอ หรือยังไง ผมไม่ได้ดูเลย มันอัปเดต patch มาไหมอะ เอ้า ผมเลือก Danger 2ใช่ไหม หรือว่าผมกดผิด มันสมควรมีเหรอ เข้าไปคุกวงในหน่อย โอ้ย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 มันกัดเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยระวังขอบวง ขอบวง เอาเปลี่ยนรูปแบบเฉยเลย แล้วลูกน้องก็เยอะเกิน ดีนะผลไม้ออกเยอะ ผลไม้ออกเยอะได้อยู่ ต้นไม้หน่อย ไม่ตายอ่ะ damage ผมน้อยนะ เมื่อก่อนมันมีด้วยเหรอ wave 12มีบอสเนี่ยใช่ไหม มีปะ ผมจำไม่ได้ฮะ โอ้ ฆ่าไม่ตาย อันนี้ไม่เอานะครับแล้วก็เอานี้มา55แล้ว armor ขอ armor แล้วกันนะ damage เอ้ย rocket launcher เอารวมนี้ไปเลยแล้วก็ซื้อบาซูก้ามา เอานี้มา นี้มา แล้วก็ material pick up 14ลบ speed 1อีกแล้วมา pick up มา แล้วก็ reload อ่ะ ล็อกไว้แล้วก็ไปกันต่อฮะ ได้บาซูก้ามา2กระบอกไหวไหมเนี่ย ไม่มีของที่ใช้เพิ่ม <laughs> เขาเรียกอะไรบาซูก้ามันต้องเพิ่มแรงระเบิดนะครับแล้วก็รัศมีการระเบิดนะ ไอ้พวกไดนาไมต์กับไอ้ plastic explosive นะครับ ผมยังไม่เห็นสักชิ้นเลยนะไดนาไมต์พวกไอ้ plastic explosive เนี่ย เป็นแทบจะเป็น key item ของสายระเบิดเลยนะครับ มันต้องมีนะขยายวงการระเบิดแล้วก็ความรุนแรงในการระเบิดอะไรพวกเนี้ย บึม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  บึมบึมบึม เนี่ยบาซูก้ายิงทีละ3นัดมันก็โอเคอยู่นะแต่มันไม่ได้ยิงไวไง Attack Speed ผมเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ซื้อของเพิ่ม Attack Speed เลย <laughs> เลยต้องบอกเลย ถ้าจำไม่ผิดมีต้นเกมมาซื้อมา 5% อ่ะมีอยู่เท่านั้นแหละ ปึ้ม2 1ขอเก็บหน่อย300กว่าบาท Attack Speed ผมมี35มาจากไหนวะ มาจากไหนเนี่ย speed ผม10แล้วเอามาอีกหน่อยนึงแล้วก็เอา ต้นไม้ปืน reload 1ทีแล้วก็ Alien Worm เอานี้มาแล้วก็ reload 1ทีล็อกตัวนี้ไว้แล้วก็ เอาไหมน่าสนใจนะล็อกไว้ แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปกันต่อฮะ wave ที่14ครับปึ๊บ ตอนนี้ค่า Harvest เราก็เพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะ เพราะมันจะเพิ่ม wave ละ8นะ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ซื้อของใส่ Harvest เลยเนี่ย มัน ไม่ใช่ขึ้นทีละ8นะ มันขึ้นทีละ 8% เลยนะครับ ก็คูณทบคูณทบไปเรื่อยๆนะ อย่างน้อยเรามีสัก10หรือ20มันก็จะดีมาก พอดีผมก็ซื้อผมก็ลืมเลยว่าเอ้ยมงกุฎเนี่ยมัน ตัวมงกุฎราชานะครับ พอมันเป็นศูนย์มันก็จะกลายเป็นศูนย์นะ8คูณ0ก็จะเป็นศูนย์ไปเรื่อยๆเนาะ บึมบึม บึมบึมบึม อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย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 4 3 2 1โอเค300กว่าบาท Attack Speed บวกอีก 10% แล้วก็ อันนี้คอมไบไปซื้อมาซื้อปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ อันนี้มาอีกหมดแล้ว Attack Speed อยู่ที่ 45 นะครับ ตัวปืน laser gun อยู่ที่ 1.36 อันนี้ 1.2 ยิ่งอัพก็จะยิ่งยิงไวขึ้น 1 กว่า อันนี้ 0.9 กลายเป็น บาซูก้าผมยิงไวกว่าไอ้ laser gun อีกนะ บึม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  บึมบึมบึม บึมบึมบึม Alien Eye นี่มันยิงแรงตามค่าอะไรนะ ผมก็ลืมดู ผมก็ซื้อมางั้นอะ <laughs> ของบางอย่างนี่มันไม่จำเป็นผมก็ซื้อมานะมันไม่มีใครเตือนไง เราแบบสนองนี้แหละ เป็นสายสนองนี้นะผมอะ ตามความต้องการของตัวเองล้วนๆ อุ๊ยอุ๊ยโดนไป8ได้อยู่ได้ armor เราเยอะนะครับ armor เราเยอะ พอสมควร ผมเคยเล่น Danger 5 armor ผม30อะแล้วผมแบบโดนบอสตีตายอะ <laughs> เลือด200 <laughs> คือแบบบอสก็มาหาโหดมากนะ ตัวอะไรนะที่มันใช้โล่อะ มีตัวหนึ่งใช้โล่ ค่า damage ในการโจมตีขึ้นอยู่ค่าไอขึ้นอยู่กับค่า armor มีนะ แต่ก็สนุกดีเล่นไปเถอะ armor อีก2ป่ะ แล้วก็เอา อันนี้มา40แล้ว โอ้โห อันนี้ขึ้นไป47แล้วเท่ากับปืนที่ยังโอ้มาเว้ย เอาไงดี เอาไงดี รวมปืนถือบาซูก้าเพิ่มเอาอันนี้มาล็อกนี้ไว้ล็อกไว้ ล็อก ล็อกล็อกล็อก แล้วก็รวมปืนโอเคไปวางแผนละ เร็วที่16ครับ โอ้โหโอ้โห เปลี่ยนปืนมาเล่นบาซูก้าดีกว่าไหมเนี่ย Damage บาซูก้าน่าจะ cri อยู่ที่100หน่อยๆเนาะ ใช่ไหมจะว่าไป damage ไอ range damage ผมไม่ได้ซื้อมาใส่เลยอะไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยนะแล้วผมก็ไม่เห็นมาสักพักแล้วอะ ซื้ออะไรใส่ก็ไม่รู้อะดูดิ มีโอกาสยิงโดน 50% ผมถามว่าทำไมผมถึงจะเลือกไอ้รวม laser gun นะฮะ เพราะว่าบาซูก้ามันยิงเร็วกว่า laser gun อะ damage มันพอๆกันเลยนะครับ บึ้ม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 หายบึ้มหายมาบึ้มหาย บึ้มหายบึ้มหาย หายหายหาย สำหรับเกมใหม่ก็ลองใส่ในลองพิมพ์ความคิดเห็นมาได้นะว่าเฮ้ยพี่อยากเล่นเกมอยากให้พี่เล่นเกมนี้อะไรเงี้ย เธอจะได้ไปเล่นสนุกสนุกนะแม็กเอพีมา โอ้โหดีอ่ะดีดีดี อันนี้มา โอเคตังเหลือนี่เอา รวมไปเลยแล้วกันแล้วก็ซื้อมาแล้วก็ reload 1ทีแล้วก็ อันนี้มันสายประชิดนะปึ๊บโอ้ เฮ้ยล็อกไว้ บาซูก้าออกเยอะนี่มารวมปุ๊บเป็นสีม่วงเลยไป อย่างแจม เฮ้ยมันจะแพ้ได้ไงปืนมาขนาดนี้แล้วนะไหม หรือเปล่า <laughs> ดูดิ ไอตัวกระดูกนี่โคตรถึกเลย เมื่อกี้วิ่งชนอะหายไปครึ่งหลอด เลือดผมน้อยมากเลยนะครับเกมเนี้ยถ้าสังเกตดูดี ดูมันวิ่งใส่เมื่อกี้มันตั้งท่าจะวิ่งใส่นะ ต้องไปหาไอตัวที่บัฟมันอยู่อะ มันไอตัวที่บัฟอยู่ถ้าออกมานี่โหมันจะถึก ไปกันใหญ่นะ นี่ไปเก็บก่อน เก็บก่อนอุ๊ยโดนไป9กล่องออกมา2กล่องแล้วหรือเปล่า2บึ้มบึ้ม ขอสักที ตอนนี้ armor ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับ armor ผมน่าจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำสำหรับ Danger 2นะโอ้เธออุตส่าห์บอกเยอะเกินไป Danger 2นี่ แล้วทำไมผมมีแค่2อันนี้รีไซเคิลไปนะ ต้องรีไซเคิล speed 15ดอก10อย่างชอบ เอามา แล้วก็เอา อะไร speed แล้วก็ปืนแล้วก็ armor engineer ล็อกไว้ ตอนนี้ wave ที่18เอานี้มา แล้วก็พอไปกันต่อครับ เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คือ sniper นะครับ เป็นปืนที่แรงมากๆเลยนะ สำหรับการยิงบอส เดี๋ยวนะ ผมก็วิ่งไวแล้ว เอเลี่ยนวิ่งไวปะ ผม speed 30 แล้วนะครับ <laughs> speed 30 แล้วนะ คือถ้าสมมติเอเลี่ยนวาง trap นี่คือผม หนีอ่ะ หนีทันอ่ะ นอกจากผมจะแบบไปวิ่งชนมันเองนะ โอ้ย นี่มันต้องงี้ดิ เนี่ยคือการวิ่งนะครับ แต่เชื่อไหมถึงผมจะชอบวิ่งอ่ะ ชอบแบบตัวละครที่เคลื่อนที่ไวๆนะครับ แต่ผมเล่น Speedy ไม่ได้นะ มันจะมีตัวหนึ่งที่ชื่อ Speedy นะ ใช่ปะ คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นเหมือนจะไม่ใช่ชื่อนี้ <laughs> คือตัวนั้นอ่ะ ข้อแม้มันคือห้ามหยุดวิ่งครับ ถ้าสมมุติคุณหยุดวิ่งเนี่ย damage จะลดลงเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ลดลงเยอะมาก กลายเป็นว่าอ้าวต้องวิ่ง คือมันต้องวิ่งเงี้ยตลอด แล้ววิ่งโจมตีโจมตีเงี้ยตลอด speed armor cri เอา cri มา แล้วก็เอา ขายนี้ซื้อนี้ แล้วก็ อันนี้ cri ลบ ไม่เอา reload 6อันนี้น่าสนใจ ล็อกไว้ดีไหม อยากได้นะ แต่ armor 14 แล้วไม่เอาดีกว่า reload หนึ่งที เอามาแล้วกัน แล้วก็ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวมาดู damage sniper สิ โอ้โห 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 เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เอ๊ะ มันเด้งได้ด้วยเหรอ ผมก็อ่านคุณสมบัติตัวละครได้ไม่ครบหรือเปล่าใช่ไหม ความรู้สึกเหมือนจะเด้งได้ เนี่ยลูกกระสุนมันไประเบิดข้างหลังอะใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม ผมดูผิดไหมหรือดูถูก ดูผิดไปหรือเปล่า damage ก็ดูไม่แรงนะครับ เพราะว่าเราติดลบไอ้ค่าเปอร์เซ็นต์ damage เยอะนะฮะ เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเรา ต้องวิ่งให้ไวฮะ ตอนในเกมนี้เราต้องวิ่งให้ไว วิ่งให้ไวแล้วไปด้วยกัน วิ่งให้ไว anytime anyway ไป ปึ๊บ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  4 3 คือประเด็นคือวิ่งไวไวมากๆ แล้วผมมองไม่เห็นเลือดตัวเองอ่ะ 59 นะ แล้วก็ มี range damage ไหม เอา12 นี่ก็ได้ แล้วก็นี่ range damage ตัวนี้ เมื่อ เมื่อโดน target จะระเบิดหนึ่งทีมั้ง ไปแล้วก็ มีอะไรที่ซื้อได้บ้าง Elemental ปึ๊บ ปึ๊บไม่มีอะไรซื้อได้แล้วครับ wave ที่20ลุยกันเลยบอสก็บอสเถอะ มายิงบอสโอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนไป11วิ่งครับวิ่ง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  ไม่ต้องวิ่งไกลบอสมากนะ เราวิ่งไวอยู่แล้วครับ วิ่งไวอยู่แล้วจะฆ่าได้ไหม73โอ้โหกลางขนาดนี้ เกินไป โอ้โห โอ้โห เกินไปเพื่อน ถามว่าทำไมผมถึงเดินวนนี้นะครับเพราะว่าป้อมฮิวผมอยู่นี่นะ <laughs> ป้อมฮิวผมอยู่นี่ ตาไวนิดนึงครับเดินหาช่องว่างนะ ส่วนไอ้ลูกกระจอกอะปล่อยมันไปเลย ยังไงเราไม่ตายเพราะลูกกระจอกอยู่แล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยืนยิงครับยืนยิงอ่ะ อย่าเดินเข้ามากัดก็พอ หลบนิดนึงหลบนิดนึงซ้ายทีขวาที เบิ่มเบิ่มเบิ่ม โอ้ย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 มันเดินชนเฉย คือประเด็นคือผมก็มองไม่ทันนะต้น อ้าวชนะแล้ว คือมันมองไม่ทันไงแบบ คือทั้งลูกกระสุนที่มันเปี้ยงป้างอ่ะกระเด็นซ้ายกระเด็นขวาแล้วแบบ ทั้งไอตัวใหญ่ๆที่มีเกาะวิ่งเข้ามา <laughs> แล้วก็มองไม่ทันโอเคยังดีที่ชนะ Danger 2แพ้นี่ฮาแตกเลยนะเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมรับดูนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ